29 กรกฎาคม 2565 คนละครึ่งเฟส 5 ได้ 800 บาทตอนไหน โครงการเพิ่มกำลังซื้อได้รวม 400 บาททั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนทำยังไง มาตรา 40 ได้เงินอีก 8 มาตรการลดค่าครองชีพนะครับ 29 กรกฎาคม 65 นี้นะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส 5 หลายท่านมีข้อสงสัยว่าได้ 800 บาทตอนไหนนะครับ รายละเอียดนะครับของมติครม.ได้ออกมานะครับ ได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่า คนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยจะทำตอน 1 กันยาถึง 31 ตุลาคมนะครับ แต่ถามว่าได้ตอนไหนล่ะ ได้วันที่ 1 กันยายนนะครับ 2565 นี้ก็จะเข้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังของคุณช่องอยู่ในเป๋าตัง G Wallet และโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะได้เงินตรงส่วนที่ 1 กันยายนเนี่ย คุณต้องทำการกด ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยต้องกดยืนยันสิทธิ์คนใหม่ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ซึ่งการจะได้นะครับต้องทำในวันที่ 19 สิงหาคม 65 นี้นะครับเลยถ้าจะข้อสงสัยว่าแล้วทำอย่างไรล่ะ ลงทะเบียนอย่างไรให้ได้นะครับ วิธีการลงทะเบียนเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับโดยวิธีการลงทะเบียนนะครับ เพื่อนๆพี่น้องนะครับ สามารถเดี๋ยวผมทำคลิปนึงเอาไว้อธิบายละเอียดมากเลย คุณสามารถไปดูคลิปนั้นได้ว่า 19 สิงหาคม 65 เนี่ยคุณต้องทำอย่างไรให้ลงทะเบียนได้ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าและคนใหม่นะครับ หลังวิดีโอนี้ไปดูได้เลยนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส 5 ครับ และในส่วนของการเพิ่มกำลังซื้อล่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนเนี่ยทำยังไงให้ได้เงินนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้ทำการอนุมัติแล้ว เงินที่คุณจะได้นะครับ ทั้งกลุ่มบัตรประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะได้ในวันที่ 1 กันยายนเลยนะครับ ได้ 200 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ย200คูณ2เดือนก็เป็น 400 บาทนั่นเองนะครับเงินตรงนี้ก็จะเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 1 กันยายน แล้วก็เข้าในส่วนของบัตรประชาชนเนี่ยในวันที่ 1 กันยายนเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ได้ทุกคนนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพียงคุณเป็นกลุ่มอยู่แล้ว รู้ข้อมูลคุณเคยได้โครงการนี้ในเฟสที่ผ่านมาคุณก็จะได้ในเฟสนี้ ต่อไปนั่นเลยนะครับง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับ และในส่วนต่อมานะครับมาตรา 40 เนี่ยจะได้เงินอีกนะครับ 1,440 บาท คือสูงสุดที่จะได้นะเป็นเงินคืนที่คุณจ่ายเต็มไปนะ อันนี้เนี่ยผมทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดครับว่ามันเงินอะไรแล้วได้วันไหนบ้างนะทำอย่างไรให้ได้เงินด้วยนะครับบอกไว้อย่างละเอียดสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับมาตรา 40 ว่าได้เงินอีกคืออะไรนะ แล้วก็8มาตรการลดค่าครองชีพนะครับตอนนี้เนี่ยก็เราเข้าใกล้8มาตรการลดค่าครองชีพบางมาตรการเริ่มแล้วนะครับบางมาตรการเราจะได้เห็นว่ามีค่าน้ำมันลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถดูได้ว่าคุณได้ประโยชน์อะไรบ้างหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปไว้เช่นเดียวกันครับสำหรับ8มาตรการลดค่าครองชีพนี่คือมาตรการที่สำคัญครับในช่วงเวลานี้คนละครึ่งเฟส 5อย่าลืมไปดูนะถ้าคุณอยากได้800ทำอย่างไรหลังวิดีโอนี้โครงการเพิ่มกำลังซื้อก็บอกไปหมดแล้วว่าทำอย่างไรให้ได้เงินนะครับแล้วก็มาตรา40นะอย่าลืมไปดูครับสูงสุด 1,440 บาททำยังไงให้ได้8มาตรการลดค่าครองชีพเช่นเดียวกันหลังวิดีโอนี้มีเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชม